ว่าจะปรับ bet น่องไก่เข้าอีกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นเกมใหม่ที่เรามาเล่นให้ดูวันนี้นะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ เกมใหม่เกมนี้น่าจะมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้มาจับสักที
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะคะ อยู่เกม Diner Frenzy Spins ของค่าย สล็อต pg นะ วันนี้มีทุนทั้งหมด ห้าร้อยจ้ะทุกคน เกมนี้มีทั้งหมด ห้าเพา เป็นเกมใหม่แต่ไม่ล่าสุด เพราะเหมือนจะมีเกมใหม่ออกมาอีกแล้วนะจ๊ะ เกมนี้มีทั้งหมด ห้าเพลานะจ๊ะ วันนี้ทุน ห้าร้อย เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ได้ไหม ซื้อไม่ได้จ้ะ เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบสสิบนะจ๊ะทุกคน ไม่เข้าอะไรเลยจ้ะ เฮ้ย ทำไมเป็นพันนี้ โอ้โห น่าเกลียดมากทุกคน โดนไปละ โดนไปละสิบที ยังไม่มีอะไรเข้า สิบห้าทีผ่านไป ยังเกลืออยู่นะจ๊ะ ว้าย ตายแล้วครับ โอ้ย ลดเบ็ดเลยแบบเนี้ย ไป หมุนมือไม่เข้าจ้ะทุกคน น่าเกลียดมากแม่ เข้าไหม scatter สามตัวมาแล้วจ้ะ โบนัส free spin สามที งั้นแสดงว่าถ้ามันไม่ไม่หมุนติดต่อกันเกินสามครั้ง มันหมดหมด free spin นะ ทุกคน ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ไปจ้ะ เออ มันเป็นสะสมมานี่นะ สะสม unlock อะเหมือนเกมอะไรวะ Dragon Head อะ คล้ายๆกัน เนี่ย แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยจ้ะ จากสิบเป็นยี่สิบเป็นสามสิบนะทุกคน ไป อีกสองตัวนะ อีกสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งนะ สิบเก้าแล้วนะ ว้า ว้าย ทีสุดท้าย โอ้โห จบไปที่สิบเก้านะทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยเบาๆ ไปกันต่อจ้ะ ไปจ้ะ เฮ้ย ไอเกมที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เอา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  scatter เข้าไหม scatter หยุดมาอีกแล้วจ้ะทุกคน ไปเลย เริ่มเลย เข้าทีสองทีติดนะทุกคนนะ สะสมรางวัลเหมือนเดิม สามตัวละ เฮ้ย เกลือเหรอ ไม่เอา เจ็ดแปดเก้ามาปะเนี่ย โอ้ย เสียแวบทีสุดท้าย ยังมาจ้ะ มา อีก สามตัว นี่ไปเก้าแล้ว ไปเก้าแล้ว ตัวที่สิบมาไหม ตัวที่สิบมาไหม อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ นี่ ตัวที่สิบมาจากปลดล็อกยี่สิบต่อไป เออ ปลดล็อกยี่สิบ ปลดล็อกยี่สิบ สิบห้าแล้ว เห็นไหมไอ้เหลืองๆข้างล่างเนี่ย ถ้ามันหมดอะแสดงว่าเราไม่ได้ไปต่อนะทุกคน นี่ เขายังมาอยู่ โอ้ย สิบเก้ามาจ้ะ ยี่สิบมาไหม ยี่สิบมาไหม โอ้ย โอ้โห จบไปที่สิบเก้าตัวนะทุกคน ซึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนะจ๊ะ ไปจ้ะ เปิดโบเลยดีกว่า อ้าว แบบนี้ได้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ต้องเข้า free spin สะสมอยู่ข้างนอกก็ได้เหมือนกันจ้ะ ไปจ้ะ น้องไก่ ไปกันต่อจ้ะ สิบสองอะ สิบห้าไปแล้วจ้ะ จบแค่สิบห้าเท่านั้นนะจ๊ะ เอ้ย มาอีกแล้วจ้ะ แก้วโค้กจ้ะ รอบนี้ เดี๋ยวหมด หมดออโต้นี้เดี๋ยวเราไอ้นี่นะ ปรับเบ็ด ไม่ซื่นใจเท่าไหร่ว่ะเบ็ดห้า เอ้ย สิบ สิบไปแล้ว สิบไปแล้ว ปลดล็อกสิบไปแล้ว ให้ถึงสามสิบเลยได้ไหมอ่ะ ขอสามสิบเลยได้ไหม สิบเจ็ดแล้ว สิบเจ็ดแล้ว โอ้ จบที่สิบเจ็ด ปรับเบ็ดดีกว่าเพื่อนๆ เป็นเบ็ดยี่สิบ หมุนมือเข้ามาแล้วจ้ะ เปิดโบไป ห้าตัวทีเดียวเลยจ้ะ เออ เจ็ดตัวจ้ะ เอา ครบสิบไปแล้ว ไปจ้ะสิบสามจ้ะ โอ้โห มาทีเดียว เท่าไหร่วะเนี่ย สิบแปด ยี่สิบ มันจะทะลุสามสิบไหมเพื่อนๆ โอ้ย เซ็งว่ะ สองแปดแปดสิบได้แค่ยี่สิบ จะเอาสามสิบก็ไม่ได้ ไปจ้ะ เอ้า น่องไก่มาจ้ะ โห ถ้าน่องไก่เข้ายี่สิบก็น่าจะจุกอยู่นะทุกคน ไป ห้าตัวแล้ว โอ้ แปดปะเนี่ย เก้าจ้ะ สิบสองจ้ะ ไอ้สิบสามมาแล้ว สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบต้องมานะ สิบแปดมาจ้ะ อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะ ว้าว จบไปที่สิบแปดไม่ครบยี่สิบ โอ้หกคูณเจ็ดห้าสิบจุกๆเลย น่องไก่นะทุกคน ธรรมดาที่ไหนอะ ปรับเบ็ดอีกสักนิดหนึ่ง ว่าจะปรับเบ็ดน่องไก่เข้าอีกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นเกมใหม่ที่เรามาเล่นให้ดูวันนี้นะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ เกมใหม่เกมนี้น่าจะมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้มาจับสักที ก็เลยมาลองให้ดูสักหน่อย เอ้า บั๊กมันเนี่ยพี่ บั๊กหรือเปล่าพี่ชาย แกก็จะเข้าเกิน หรือเรามาถูกเวลาวะวันเนี้ย โหถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปลองปรับเป็นเบ็ดโหดดีกว่า แบบ เบ็ดสักห้าสิบร้อยหนึ่งโหดแล้วนะ กล้าเล่นแค่นั้นไง สิบสี่ไปแล้วสิบสี่ไปแล้ว โอ้ยจบที่สิบห้า สองพันหนึ่งสี่สิบห้า ปรับเบ็ดเลยจ้ะ ไหนๆก็จะร้อยแล้วร้อยหนึ่งไปเลย สัก สามสิบทีทุกคน หมดออโต้สามสิบทีนี้น้องเหมียวเหงาไปแล้วนะจ๊ะ เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย พอปรับเบ็ดแล้วมันชอบไม่เข้าเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย เกินไปเปล่า ไม่เข้าเลยเหรอ มันจะเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้วนะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ โอ้ มันข้องใจเลยพอเจอแบบเนี้ย เฟรนช์ฟราย อยู่ๆเฟรนช์ฟรายก็เข้า ไปถึงยี่สิบนะ ขอแบบทิ้งท้ายไปแบบสวยๆ ขอแบบสวยๆเลยจ้ะ มา มา ไม่ถึงยี่ขอสิบก็ยังดี โอ้ย ได้แค่แปด เอา เอา เอ้ย ไม่ใช่ จะปรับเบ็ด ขอลองเบ็ดนี้สักสิบที หมุนมือ ให้ได้ลุ้น โห เบ็ดนี้น่าจะเกลือ อื้อหือ ดูแล้วน่าจะจริง จบกัน โอ้โห ถ้าซื้อฟีเจอร์ได้จะซื้อให้มันแล้วใจนะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่เข้า โอ้โห อืมถ้ายังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวมันจะหมดตูดซะก่อนนะอะแถมให้อีกสามที ถ้ามันไม่ได้มันก็จะเหลือหมื่นถ้วนๆนะจ๊ะ จบ จากลากันไปจ้ะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมียวหง่าด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ วันนี้ถือทุนมา ห้าร้อย กับเกม Diner Frenzy Spins ใช่ไหมวะ ชื่อเกม ใช่ ทุน ห้าร้อย จบไปที่ หนึ่งหมื่น กับอีก สามสิบเจ็ด บาท แล้วเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายนะจ๊ะ พี่ๆทุกคน